โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางนะครับเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานคลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับบิ๊กแมตช์แน่นอนผมเลือกเอาเกมเวลาตีสองตรงครับดาร์บี้แมตช์ของเมืองมาดริดนะครับในศึกลาลิกาสเปนครับทีมตราหมีแอตเลติโกมาดริดจะเปิดบ้านเจอกับแชมป์เก่าเรอัลมาดริดครับแอตมาดริดมีสิบแต้มจากการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มเซลตาบิโก้มาสี่ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกเสียฟอร์มนะครับบุกไปแพ้เลเวอร์คูเซ่นมาศูนย์ต่อสองนะครับสภาพทีมเดียโก้ซิเมโอเน่ครับจะยังหมดสิทธิ์ใช้งานสองแนวรับอย่างเซฟานซาวิชกับโคเซ่คิมิเนสรวมไปถึงตรงกลางอย่างโตมาเลอมาที่ต้องเช็คนะครับที่เหลือเนี่ยอักเซลวิสเซลตรงกลางโกเก้เจฟเฟ่กองด็อกเบียนะครับโรดิโกเดปอครับส่วนแนวรุกคาดว่าอังเกลคอเรอาครับจะกลับมาเป็นตัวจริงร่วมกับอัลบาโรโมราต้านะครับทำให้เจาเฟลิกแล้วก็องตวนกริสมันน่าจะต้องรอโอกาสที่มานั่งสำรองครับในขณะที่เรอัลมาดริดของคาร์เลนเชลอตตินะครับชนะห้านัดรวดในลาลิก้ามีสิบห้าคะแนนเต็มครับเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มมายอร์ก้า สี่หนึ่ง นะครับล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็เปิดบ้านชนะอาเบไลซิกไปสองต่อศูนย์ครับสภาพทีมขาดลูคัสกับคาริมเบนเซม่าที่ยังเจ็บเหมือนเดิมนะครับตัวหลักๆอาราบ้ากับลูดิเกอร์คุมเกมรับตรงกลางเนี่ยโทนี่โครสที่ได้พักมาเต็มๆจะเล่นกับลูก้าโมดริชแน่ๆนะครับส่วนแนวรุกที่ลงแน่ๆน่าจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์โรดิโก้นะครับส่วนอีกคนเนี่ยจะเป็นบาเบเด้หรือไม่ก็เอเดนอาซาครับที่มีโอกาสลุ้นออกสตาร์ทตัวจริงเหมือนกันครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเป็นบอลบ้านใครบ้านมันนะครับแอตมาดริดเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ เรอัลมาดริดก็เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ นะครับอย่างที่บอกไปครับฟอร์มของเรอัลมาดริดถือว่าสุดยอดมากนะครับชนะ แปด นัดติดต่อกันในฤดูกาลนี้ครับเอาง่ายๆตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลตั้งแต่ซุปเปอร์คัพชนะรวดเลยครับในขณะที่แอตมาดริดของเดียโก้ซิเมโอเน่จริงๆจะว่าไปก็ค่อนข้างเหนียวแน่นนะครับเพียงแต่ว่าไปเพลี่ยงพล้ำในเกมยุโรปมาครับผมดูแล้วสภาพร่างกายไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบแต่ว่าถ้าดูตามแต้มต่อคืนนี้มาดริดต้องบุกมาชนะนะครับผมมองว่า เรอัลมาดริดต้องบุกมาชนะผมว่าค่อนข้างเหนื่อยครับเอาง่ายๆแอตมาดริดของซิเมโอเน่แม้ว่าฟอร์มจะดูเป็นรองครับแต่ว่าเกมดาร์บี้แมตช์แบบนี้น่าจะทำทุกทางครับเล่นเกมหนักใส่แล้วยื้อเอาคะแนนจากเรอัลมาดริดให้ได้นะครับดังนั้นเกมแบบนี้ผมว่าซื้อสองมุมดีกว่าครับเชียร์ไปที่ตราหมีแอตเลติโกมาดริดจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในค่ำคืนวันนี้นะครับให้เชียร์แอตเลติโกมาดริดเป็นคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ประจำคืนนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย